เชอรี่จัง
สวัสดีนะครับผม สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผม พบกับช่องเชอรี่จังนะครับ วันนี้ภาคิมเดินออกนอกทุ่งนะครับ เฮ้ เราจะไปเดินรอบบ่อน้ำ ได้เวลายืดเส้นยืดสายแล้ว ได้เวลาแล้ว ทีมงานตัดอ้อยตุน ไป ควายไม่ทัน มาเร็ว กิน ดู ดู เลาะเด็ดไผ่ โอ้ย แค่นั้นก็ลูดหลายครั้งแล้ว เกม มา ไป ไปกัน มา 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 เออ เออ หักของเขานะ เอ้ย กิ่งใหญ่แท้ ตก ไม่กล้า มา มา ไปมา หัก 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 ลูดกินเลย พอ พอดีแล้ว พอ มา ไปเรื่อย ไปเรื่อย ข้างหน้ามี ข้างหน้ามีอีกหลายจุด ท้องฟ้าสวย ก็จะข้ามไปตรงนี้เองนะ เอ้า เจอแต่ <laughs> อลิเลย ถอย ไป ถอย มา มา ออกไป มา ไป ผ่านได้แล้ว ควายไปแล้ว มา นั่นกินหญ้าตรงนี้ มา มา อ้าว เดินสักไกลเลยวันนี้ นู่น มีแต่วัวแต่ควายเต็ม จะไปทางไหนดี โอ้โห เราจะเดินรอบๆบ่อน้ำไม่ใช่ค่ำไม่ได้ไปถึงบ้านอีกเนี่ย กว่าจะ ก็สูบน้ำขึ้นต้น มา โอ้โห สูบน้ำปลูกผักเลยนี่ ไปลงไปนั่นแหละ ข้ามไปนู่น มา โอ้ ลม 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 มานี่มา มานี่มา ไปมา เออ แซ่บเลยวันนี้ ชมวิวโดยแท้เลยวันนี้ ไป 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 ตามคันนาแหละ ลมจากกระบะแล้ว ลมเร็วมอง ออกเวลาเย็น เดินแต่ว่าสบายเลย รอ มา เออ อยู่ โอ้ บรรยากาศยามเย็นนะครับ รอบๆบ่อน้ำ ภาคิมตรงๆ <laughs> ยิงลมด้วย หนาวไหมอยู่บน เย็นไหม อากาศเป่าสบาย ขากลับนะครับ มีเพื่อนอีกคนครับ ไป ช้าๆ ช้าๆ มีเพื่อนมาอีกคน เพื่อนเด็กชายภาคิม บน สูง ชูงวงนี่ สูง ชูงวง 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 โห ระทึก วันนี้ระทึก เดินไปทางไหนเจอแต่วัวแต่ควายเลย ไป ควายไผนั่น ควายตะกี้บ่ ตะกี้ไปแล้วบ่ ไป เข้าบ้านแล้ว เย็นแล้ว แอบเด้อ แอบ แอบ เส้นขาวอะ ดูหน่อย ฮะ <laughs> บ้านหนองม่วง เข้าบ้านอย่างไว กลัววัวไง <laughs> ข้างนอกวัวเยอะ เข้าบ้านอย่างไว ไป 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 ไป
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ